คณะกรรมการชมรม อสม.อำเภอเกาะสมุย ประชุมสัญจรสมาชิกทั้ง เจ็ด ตำบล เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางเกษรินสิจง ประธานชมรม อสม.อำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการชมรม ได้จัดเวทีสัญจรเพื่อพบปะสมาชิก อสม.ทั้ง เจ็ด ตำบล เพื่อชี้แจงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ อสม.จะได้รับ และแจ้งข่าวที่ได้รับมอบหมายจากสาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยประธานได้แจ้งความพร้อม ขอความคิดเห็น ถึงการเตรียมเปิดกลุ่มออมทรัพย์สำหรับสมาชิก อสม.อำเภอเกาะสมุย ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้สมาชิก อสม.มีความมั่นคงทางด้านการเงิน พร้อมชี้แจงถึงระเบียบข้อบังคับ ในการฝากเงินถอนเงินรวมถึงการกู้เงิน ประธานที่ประชุมได้แจ้งให้คณะกรรมการชมรมทราบ ถึงความร่วมมือกับโรงพยาบาลเกาะสมุย และโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ในการลงพื้นที่เพื่อคัดกรองกลุ่มเสี่ยง และผู้ที่มีปัญหาโรคหัวใจ เพื่อค้นหาผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ โดยที่ตัวเองไม่รู้ ซึ่งโรคหัวใจถือได้ว่าเป็นภัยเงียบที่ก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตกับบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัว โครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างการนำเสนอ เพื่อขอความคิดเห็นจากสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งสมาชิก อสม.แต่ละตำบลจะมีบทบาทในการลงพื้นที่เพื่อคัดกรองกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ ก่อนดำเนินการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเกาะสมุย เพื่อทำการรักษา โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ซึ่งจะต้องส่งตัวเพื่อทำบอลลูนในการขยายเส้นเลือดต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย